ก็จากเมื่อกี้นะครับที่แนะนำสินค้าหมายถึงว่าผมเดินมามาเจอของแปลกๆนะ ก็ได้เจอนี่นี่นี่ตอนนี้ก็มีท่านผู้สนใจมาทดลองนะครับ อ่านี่หน้าตาเคลิบเคลิ้ม <laughs> เป็นไงบ้างครับน้องรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีครับ
อ่าอันนี้อันนี้นวดส่วนหลังใช่ไหม
ครับผม
ผมมาแล้ววันหนึ่งเขาก็บอกว่าคือไม่ต้องจับติดเก้าอี้เลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าถ้าเกิดดันแรงเกินมันก็จะหยุดใช่ไหมครับ
มันไม่หยุดหรอกพี่
ใช่ครับ
คือมันอยู่มันอยู่ที่แรงกดของเราอ่ะ
อ๋อ
คือมันจะปรับของมันเองอัตโนมัติอะค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยมันจะนวดนวดอย่างเงี้ยนะ รู้สึก สบาย แล้วก็คลายความเมื่อยล้าได้ใช่ไหมครับ
ได้
อ่า คือที่เขาบอกว่าอ่านี่นี่นี่แล้วถ้าเกิดว่าจะช่วงคอหรือช่วงหลังช่วงอะไรมือจะคล้องอย่างนี้นะครับ
ขนาดว่าเป็นเกี่ยวกับอะไร
แล้วก็
ออกกำลังกายเสร็จ
เท่าที่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันว่าเอ๊ะทำไมผมรู้อันนี้เพราะว่าเดี๋ยวหน้ามืด <laughs> หันเข้าหาแสงก่อนเพราะว่าเมื่อสามสี่วันก่อนผมได้ไปนั่งทดลองทำแล้วนะครับ ก็ก็ได้รู้เทคนิคเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน ก็คือถ้าต้องการให้ตึง แน่นก็ดึงดึงแขนออกมาแต่ถ้าเกิดดึงมากเกินมันจะหยุดหมุน
ใช่ ไม่ไม่หยุดหรอกพี่ มันจะปรับของมันเองอะค่ะ
ปรับของมันเอง
ใช่
ไม่ไม่ท่านแน่นมากๆหยุดใช่ไหม อ่ามันเหมือนตึงมากเลย
มือใช้คนมือใช้มือกดกดแล้วหยุดเข้าแล้วก็คลาย
อ่า ครับคือคือไอ้จุดที่มันหมุนหมุนเนี่ยมันเปรียบดังนิ้วมือคน นะนิ้วเนี้ยบีบแบบเหมือนนวดนวดอะไรเงี้ยนะ อ่า
ปวดหัวลงหัวไหล่
อ่าตรงนี้ส่วนส่วนหลังใช่ไหมครับ รู้สึกยังไงบ้างครับน้อง
ดีครับ
ดีนะครับอ่าขอดูส่วนหลังหน่อย อ๋อ อันนี้ส่วนคอรู้สึกยังไงบ้างครับน้อง
สุผ่อนคลายดี
ครับผมขอบใจมากนะครับ อ่าขอช่วยค่อยๆเลื่อนลงมาให้ดูหน่อยได้ไหม
ดีกว่าคนที่บ้านเยอะ
<laughs> ดีกับคนที่บ้านเยอะ
ผมไม่ได้ทำพังนะ
จ้า
<laughs> ไฟหลุดครับไฟหลุดอ่าเดี๋ยวให้เขานั่นนิดหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องช่วยทำตัวอย่างให้ค่อยๆเลื่อนลงมาอ่าอ่าทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะถ่ายเป็นเป็นรูปนิดนึงต้องขยับออกจากเก้าอี้หน่อยหนึ่งใช่ไหม อ่าแล้วก็ทำไงครับ ค่อยๆเลื่อนลงแล้วแล้วมือ
มือออกก็ได้แล้วเวลาเราดึง
เนี่ยถ้าเรา
เพราะเราจะรู้ไง
นวดช่วงเอวคือเรามือออกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อช่วงเอวมือออกได้แล้วช่วงประมาณหลังๆก็เอาออกได้ เจ้าหน้าที่ชื่ออะไรครับขอรู้จักหน่อยชื่ออะไรครับคุณอะไรครับ
ชื่อเต๋ยจ้ะ
เต๋ยอ๋อชื่อแปลกดีแล้วแล้วคนนี้นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อการค่ะ
การนะครับผมจนบุรีใช่ไหมครับ
การเฉยๆ ไม่ต้องใส่ให้ยาว
<laughs> ไม่ใช่กาญจนบุรี การเฉยๆนะครับ
มัน safety ของมันเองพี่
อันนี้มันใช้ในรถได้เวลาเราเดินทางไปไหน
อ่ะถามหน่อย อ่าผมผมไม่ได้ทะลึ่งนะครับเขาบอกว่านวดได้ทั้งตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ตั้งแต่ไหนถึงไหนอ่ะอย่างเงี้ยเห็นคอ
ตั้งแต่ คอ
ตั้งแต่ลงมาไหล่ไหล่หลัง
ไหล่ เอว
เอวแล้วก็ส่วนล่างล่ะ
ช่วงต้นขายันน่องเลยครับ
ต้นขายันน่อง
ฝ่าท้องฝ่าเท้าได้หมด
อ๋อ
ฝ่าท้องฝ่าเท้าได้หมด ได้ทุกส่วนของร่างกายอ่ะ
ก็คือถ้านวดเท้าก็เอาเท้าไปวางเลย
ใช่ครับผม
แล้วตรงน่องก็แนบที่น่องเลยน่องไปวางเลย
เอาน่องไปวางใช่ครับผม ใช่
สามารถวางนอนกับพื้นได้เลย
ได้เลยครับ ใช้งานได้เลย
อ๋อ ครับ แต่นี่ทดลองให้แค่ช่วงบน
ใช่ครับ
ครับครับขอบคุณมากแล้วคุณอะไรครับผม
ครับ ชยานันท์ครับ
ชัยนันท์นะครับ
ครับ
ครับ
พอนั่งมากๆทุกวันเนี่ยมันจะปวดเนี้ย
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นตรงช่วงสะบักสลักเพชรเรานะคะ
ก็
ในการนวดก็เป็นการกายภาพร่างกาย
คะ ตัวนี้อยู่ที่สามพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ก่อนเกิดและหลังเกิด
ดีแค่ไหน ผมคงจะพูดมากไม่ได้ ต้องไปลองเองนะ
ครับผม
ก็จะได้รู้ว่าชอบไหม สนใจไหม รู้สึกอย่างไร แต่ครั้งแรกที่ผมลองก็รู้สึกดีนะครับ ก็เห็นว่าในงานนี้ก็ออกไปหลายตัวอยู่ใช่ไหมครับ เก้าวันนี้
หลายตัวครับ หลายตัวมากเลย
ครับผม
ยี่สิบสามสิบตัวแล้วครับ
ครับ อ่า ถามอีกคนหนึ่ง ไปไหนแล้วไม่ทราบเจ้าหน้าที่ เขาก็บอกเบอร์โทรมาแล้ว อ่ะผมให้บอกอีกทีหนึ่งครับ
ได้ครับ
ติดต่อใครครับ
เอาเป็นเบอร์ผมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ศูนย์แปดสามครับสามหนึ่งห้า
ครับ ครับ
หกสามสามเก้า ครับ
ครับผมชื่อคุณอะไรครับ
ครับ ชยานันท์ครับผม
ก็คือโทรมาสอบถามได้เลย เครื่องนวดเจ
ได้เลยครับ
ที ที
ครับ
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบใจทุกๆคนนะครับ ขอบใจนะครับ น้องการ
ได้
ขอบใจคุณเต๋ยใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ ชื่อแปลกจริงๆ ในงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ วันสุดท้ายวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปเจอเต็นท์แบบนี้ที่ไหนเขาก็มีนวดฟรีเพื่อสุขภาพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งออกตามงานทั่วไปหลายจังหวัด ครับครับ โอเค ขอบคุณครับ ครับผม
สวัสดีครับ